สำหรับผู้ที่เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมีดังต่อไปนี้ค่ะ
เจษฎาธรผลดีจากวนิดา
ถ้ามีคนต้องเป็นทางว่าภรรยาพันตรีมาจากสนิทสนมกับผู้ชายคนอื่นมากกว่าสามีตัวเอง
ว่าฉันจะรัก และแสดงเงินเธอเพียงคนเดียว
ชาคริต แย้มนามจากไฟอมตะ
มันไม่ใช่เวรกรรมของแม่ แม่อย่าพูดว่ามันเป็นเวรกรรมของแม่ ฉันถามว่าใครยิงล้าน
NadechYaya จากดวงใจอัคนี
จะมีความสุขอะไรกันนักกันหนาวะ
ฉันรักเธอ
ภูตเนศ หงส์มานพจากมาลัยสามชาย
ขอบอกให้รู้เลยนะ พี่ไม่ขอรับคืน ผู้หญิงสองผัวสามผัว น่ารังเกียจที่สุด
ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์จาก สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก
ถ้ารันเขาไม่มีความเข้าใจเนี่ยแล้วเราจะอยู่กันได้ยังไงต่อจากนี้ไปเรื่องของครอบครัวรันผมจะไม่ไปยุ่งแต่ส่วนเรื่องงานของผมเนี่ยรันก็ห้ามมายุ่งเหมือนกัน
ค่ะและสำหรับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณภูทเนศ หงส์มานพค่ะ จากละครเรื่องมาลัยสามชาย
ขอบคุณมากๆครับตื่นเต้นมาก ปีที่แล้วจำได้ว่าผมเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับคุณแอนบนเวทีนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะขอบคุณมากครับ ขอบคุณ คุณหญิงมุนิตานะครับสำหรับบทประพันธ์ที่ดีมาลัยสามชาย ดีมากๆขอบคุณพี่ปุ้ยผู้กำกับ ขอบคุณ ทีมงานนักแสดงทุกๆคนนะครับคุณอ้อมคุณแป้ง ขอบคุณ บริษัท Exact Scenario และที่สำคัญครับขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติ ที่ ให้โอกาสที่ดีกับผมมาตลอดตั้งแต่ผมเล่นละครเรื่องแรก จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ใช่ คนที่เก่งที่สุดครับแต่ผมเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้ทำงานกับพี่บอยขอบคุณครับ